สวัสดีค่ะ เรียนเยอรมัน by Laky ค่ะ วันนี้เล็กจะพาเพื่อนๆมาเรียนประโยคประโยคที่น่ารักน่ารักนะคะสำหรับการที่เราจะบอกเอ่อความรู้สึกของเรากับแฟน อาจจะไม่ใช่เฉพาะที่เป็นแฟนกัน อาจจะเป็น คู่สามีภรรยาที่อยู่กันมานานนะคะ หรือว่าความรู้สึกของเราที่อยากจะบอก แล้วก็อยากจะพูดเป็นภาษาเยอรมันว่าเขามีคำคำไหนบ้างนะคะ วันนี้เล็กก็ มี สาม สามสี่ประโยคนะคะ ไม่นานนะคะ เรียนวันละนิดวันละหน่อยนะคะ กับภาษาเยอรมัน by Laky ค่ะ ซึ่ง ich liebe dich ก็คือฉันรักเธอนะ Ich liebe dich ก็คือ หรือ Ich liebe meine Kinder ก็คือฉันรักลูกๆของฉัน Kinder ก็มาจาก das Kind ก็คือพหูพจน์ ก็คือ Kinder Ich liebe dich Ich liebe dich มาจากคำกริยาคำว่า lieben นะคะ Ich liebe meinen Mann Ich liebe meinen Mann ก็คือสามีของฉัน ฉันรักสามีของฉัน Ich liebe meine Kinder Ich liebe meine Kinder ก็คือฉันรักลูกๆของฉัน Ich liebe meine Eltern Ich liebe meine Eltern นะคะ Eltern ก็คืออคุณพ่อคุณแม่ของฉัน ฉันก็รัก แล้วก็ เราก็จะมีคำหนึ่ง ที่แปลว่าชอบก็คือ mögen mögen ก็แปลว่าชอบนะคะ ไม่ใช่รักแต่ว่าเป็นชอบ ไม่ใช่รักเหมือนชู้สาว เหมือนสามีภรรยา แต่แปลว่าเป็นชอบเหมือนเพื่อน คำว่า mögen เนี่ยก็จะใช้กับเพื่อนความรู้สึกที่เราอาอาจจะมีเพื่อนที่ดีๆ หรือว่าเพื่อนร่วมงาน หรือว่าคนข้างบ้านใช่ไหมคะ เราก็จะบอกว่า ich ฉัน ich mag dich ก็คือฉันชอบเธอใช่ไหมคะ หรือ ich mag meine Nachbarin ฉันชอบเพื่อนบ้านของฉัน die Nachbarin ก็คือเพื่อนบ้านผู้หญิงใช่ไหมคะ Ich mag meine Nachbarin นะคะ เพื่อนบ้านผู้หญิง Ich mag meine Lehrerin Ich mag meine Lehrerin ก็คือฉันชอบคุณครูของฉัน คือคือคุณครูเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ แล้วก็ เราก็ได้สองคำคือ Ich liebe dich มาจาก lieben นะคะ แล้วก็ ich mag dich ก็คือฉันชอบเธอมาจากคำกริยา mögen แล้วก็มีคำคุณศัพท์คำอีกคำหนึ่งก็คือ ถ้าเราตกหลุมรักก็คือ เราจะบอกว่ายังไง Ich bin Verb sein นะคะ Ich bin verliebt Ich bin verliebt Er คือเขาผู้ชาย Er ist verliebt Er ist verliebt นะคะ ซึ่งคำคำนี้นะคะก็คือเป็นการตกหลุมรัก ก็คืออบอกลักษณะว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างใช่ไหมหรือมีคำหนึ่งคำว่า Ich habe dich lieb Ich habe dich lieb ฉันรักเธอนะ ใช่ไหมคะอาจจะบอกแฟนเราก็ได้ อันนี้เป็นความหมายเหมือนกับ Ich liebe dich แต่ว่าเป็น verb haben นะคะ เป็นคำกริยา haben ที่ใช้สร้างประโยค ก็จะแตกต่างจากจากกันนิดนึงแต่ความหมายไม่ต่างกันหรือ Ich habe meine Kinder lieb Ich habe meine Kinder lieb ก็คือฉันรักลูกๆของฉันนะคะ ซึ่งประโยคทั้งสามประโยคนี้ก็คือเป็นการบ่งบอกความรู้สึกของเรานะคะ เป็นการที่ถ้าเราอยากจะพูดภาษาเยอรมันว่าฉันชอบเธอนะ Ich mag dich หรือฉันรักเธอนะ Ich liebe dich ฉันรักเธอหรือว่าฉันตกหลุมรักก็คือ Ich bin verliebt นะคะ เราก็สามารถใช้ได้ในสถานการณ์หรือในชีวิตประจำวันที่เกิดขึ้น ซึ่งสำหรับคนที่แต่งงานแล้ว Ich liebe dich เนี่ย ถ้าเราพูดบ่อยๆ ยิ่งจะน่ารักน่ารักนะคะ เป็นการเติมความหวานโดยที่ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายนะคะ ใช้แค่คำพูดหวานๆแล้วก็การกระทำที่แฟนเราหรือว่าคนรอบข้างเราสามารถที่จะสัมผัสได้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะกับประโยคภาษาเยอรมันง่ายๆ by Laky ค่ะ Tschüss, macht es gut.